พอเราฉีดไฮโกรขึ้นเนี่ย3 วันเรามาเห็นนะเห็นการเปลี่ยนแปลง
3 วัน
ใบจะเริ่มเงา
ใบเงา
ใบจะเริ่มขยายตัว แล้วใบจะเริ่มใหญ่ แล้วเห็นผลชัดก็คือครั้งที่ 2ใบจะโต
ครั้งที่2 ใบจะโต
อยู่ใหญ่แล้วขึ้นมันวาวเลยคันคือดูสภาพลำต้นทุกต้นจะเสมอกันแมลงจะกวนน้อยหนอนจะกวนน้อย ผมก็ทำมาร่วม20 ปีแล้วแหละต่อจากรุ่นพ่อมาเนาะในประสบการณ์การทำไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอ้อยถั่วข้าวทำหมดทุกชนิดเหมือนกันและทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆมา
โอ้ อ๋อ อืม
มากพอสมควรอันไหนว่าดีคำว่าเกษตรกรต้องลองถ้าทุกๆปีผมจะใส่ปุ๋ยแบบเต็มที่เลยก็คือประมาณ1ลูกปีนี้เราก็อยากทดลองผลจะไปขนาดไหนเราก็เลยลดปุ๋ยลงมาเลยเพื่อทดลองประสิทธิภาพของคำว่าไฮโกพอปลูกเสร็จอายุ10
นะคะ
วัน
ค่ะ
พ่นครั้งแรกเลยตัดไฮโกอย่างเดียวเลยครั้งแรก
อันนี้กี่ไร่คะพี่
28 ไร่แปลงนี้
ครั้งแรกใช้กี่ซองคะพี่
ครั้งแรกใช้ไม่ถึง2 ซองโดยปกติการฉีดคนทั่วไปจะใช้น้ำ2 ลิตรฉีดได้ประมาณ5 ไร่ตามปกติที่เกษตรกรใช้กันอยู่ เนี่ยผมฉีดน้ำหมดประมาณ6 แกลลอนแกลลอนละ200 ลิตรก็ 1,200 ก็หมดไม่ถึง2 ซองดี
ตอนนี้กี่วันละคะ
75 วันครับ75 วันอายุ75 วัน
75 วันใช้ไปกี่รอบ
ผมฉีด4 รอบประมาณ10 วันครั้งแรกๆผมใช้แค่ 10 วันเลยเอาเน้น10
อ๋อ
วันเลยประมาณนั้นอยู่
อืม
ในกรอบ10 วันเลย
10 วันต่อหนึ่งครั้ง
พอ 10วันพอมาอายุ20 วัน
ค่ะ
20 วันผมก็ทำพอหลังจากนั้นฉีดครั้งที่2เสร็จผมก็ทำรุ่นเลย ทำรุ่นแล้วก็ครั้งที่ 3ได้อีก 10 วันก็ฉีดครั้งที่3ต่อเลย
อ๋อทำรุ่น ค่ะ อ๋อครั้งที่สอง
ทีนี้ก็ฉีดพ่นไม่ได้ละเครื่องมือการเกษตรฉีดไม่ได้ครั้งที่4โดนพ่น
ไฮโกทั้งหมด4รอบ แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้มาทั้งหมดคือ20โล
ครับ 20 โลต่อไร่
20 โลต่อไร่ จากเมื่อก่อนกี่โลนะคะ
50 โล
50 โลต่อไร่
50 โลต่อไร่เข้า1ลูก
ประหยัดไป 30 โล
ถูกต้อง
ต่อไร่โอเค
ถูกต้อง ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมาการเห็นผล
ค่ะ
มันจะตอบโจทย์ช้ากว่าถามว่าได้ผลไหมทุกยี่ห้อได้ผลแทบทุกอย่างได้ผลหมดพอเราฉีดไฮโกขึ้นเนี่ย3
อืม ได้ผลหมดค่ะ
วันเรามาเห็นนะเห็นการเปลี่ยนแปลง
3 วัน
ใบจะเริ่มเงา
ใบเงา
ใบจะเริ่มขยายตัวแล้วใบจะเริ่มใหญ่แล้วเห็นผลชัดก็คือครั้งที่ 2ใบจะโต
ครั้งที่สอง ใบจะโต
อยู่ใหญ่แล้วขึ้นมันวาวเลยคันคือดูสภาพลำต้นทุกต้นจะเสมอกันแมลงจะกวนน้อยหนอนจะกวนน้อย
อืม
เพราะจะเกิดจากความแข็งแรงของลำต้นของมันแล้วก็ใช้ยาน้อยนะฉีดตาม
อืม
ฉีด4 ครั้งเหมือนกันผสมกับไฮโกเราเลยเนี่ย
อ๋อยาเหรอคะ
ผสมได้เลย
แต่75วันใบเขียวสวยมาก
ยังสวยมากอยู่